วันเกิด
เอางี้
ตบ
ตกเลย
เอายัง
เรา
อ่ะ หนึ่ง สองสามอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you ป้าป้า
Happy birthday
to you Happy birthday Happy birthday เดี๋ยว ก่อนจะ Happy อวยพรก่อน เอาอ้วนก่อนคนแรกครับ
ขอให้น้องแพรมีความสุขมากนะคะ
มีความสุขมาก
แจกการ์ดพี่เร็วๆพี่อยากไป
การอะไรดี
การ์ดสีชมพูแต่งงาน
ๆวันดี
จะพูดต่อไปเนี่ยก็ขอให้น้องแพรมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดให้สมหวัง
เปิดวอลลุ่มวันดีเหรอเนี่ย อ่ะนิว
เดี๋ยวผมแตกกับต้นนะ
อ่ะนิว นิว
เอาอย่าเกี่ยงกัน
อวยพรเร็ว
ขอให้สวยวันสวยคืน
อ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วนิว
บอย
เหลือเยอะเลย
อ่ะ ต้น
จะเอาอะไร
ดีๆนะ
อย่าคุยล่าอย่าทำอย่างนี้เลย
ขอให้มีความสุขสมหวัง ในทุกสิ่งอันใดๆอันไหนอ่ะ อันนั้นแหละเค
อะไรเนี่ย
จบปะ
เล่นอะไรอ่ะ
อ่ะ
ด้วยตื่นก่อนตื่นสัก1-2 นาที
แชมป์ด้วยแชมป์อวยพรหน่อยเร็วอวยพรน้องหน่อยเร็ว
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีของพี่
นี่
อ่ะ
Happy birthday to you
ใช่
โย
ใช่
มันจะหกใส่หัว
ใช่ ไม่มีใครโยงกับฉัน